แล้วสรุปพี่ชอบเกมใช่ปะเขาสังเกตยังไงว่าใครชอบใครแค่มองตาก็รู้แล้ว งั้นลองมองตาพี่แล้วบอกพี่หน่อยสิว่าตอนนี้พี่ชอบเดีรืิรเปล่า พี่ขอพี่ขอนอนที่นี่คืนนี้ได้ไหม แต่ถ้ามันไม่สะดวกก็ไม่ต้นอนเลครับฮะนอนเถอะครับ อยู่ได้ไงแค่มองตางก็รู้แล้วปะ่ะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวไปเวลาน,นี้ตอนนี้เธอคนนี้ ว่ใช่เหรอให้ทุ้งไงยังไรแต่ไม่เป็นไรก็เข้าใจดีว่ามันรีบไปฉันจริงใจก็พูดซะหมดทุกทีเร mm. ็วกันไปดูใจพูดกันไปช่างเข้าไปเหอะเป็นเธอเอง mm. คิดไงถ้าเร็วกันไป ไม่ต้องกังวลเลยฉันเข้าใจไว้เธอคอยตัดสินใจละกันจะกันวันนี้รุ่งนี้ฉันรู้ดีเป็นแบบนี้มันดีคนทางนยนพูดเยินพูดนี้ให้คิดดีๆเขาไม่ได้รู้ จะดูใจเป็นไงไม่เข้าใจอย่าให้เวลาผ่านไปไม่กำหนดถ้ามันใจกูรักให้ chưa là khó là hơn, không phải là khó là hơn, không phải là những là hơn, không phải là khó là hơn, không phải là phải là khó là hơn, không phải là